สวัสดีครับ วันนี้ 425degree จะมารีวิว StoneAge Non-Yellow เคสใสที่ไม่เหลืองสำหรับ iPhone ครับ เพราะหลายๆ คนอาจจะกลัวกันว่าได้เคสใสมาไม่กี่วันแล้วอาจจะเหลืองได้ แล้วจะดูไม่สวยงาม ดังนั้น StoneAge คราวนี้ออกเคสใสตัวใหม่มาพร้อมกับการการันตีว่าจะไม่เหลือง และมีประกันมาให้ด้วยครับ โดยจะมาทั้งหมด 2 รุ่น รุ่น PC พลาสติกแข็งประกัน 1 ปี และรุ่น TPU ยางกันกระแทกประกัน 6 เดือนครับ โดยถ้าเคส StoneAge เหลืองจากปัญหาตัวเคสเอง ไม่ได้เกิดจากการใช้งานผิดวิธีหรือสีตกใส่ สามารถเคลมตัวใหม่ไปได้เลยครับ นับว่าสุดยอดมากเลย คราวนี้จะได้ใช้เคสใสกันแบบสบายใจอย่างแน่นอนครับ ตัวเคสจะมี 2 รุ่น ทั้งรุ่นพลาสติกแข็งโพลีคาร์บอเนตและรุ่นยางกันกระแทก TPU มาให้เลือกตามใจชอบครับ สำหรับรุ่น PC พลาสติกแข็งจะเน้นความบางของตัวเคส โดยหนาเพียง 0.9 มิลลิเมตรได้สัมผัสที่บางมาก ใกล้เคียงกับการถือเครื่อง iPhone เปล่าๆ ใส่แล้วโชว์ความสวยของเครื่องได้เต็มๆ โดยเคสมีน้ำหนักเบาและเน้นความบาง แต่จะไม่ได้เน้นกันกระแทกครับ ป้องกันเครื่องด้านหลังและด้านข้างกันรอยได้เป็นอย่างดี มีการเว้นพอร์ตด้านล่างเพื่อเสียบสายชาร์จและหูฟังครับ ปุ่มกดไม่แข็งกดได้สบาย มีประกันเคสไม่เหลือง 1 ปีครับผม สำหรับรุ่น TPU วัสดุจะเป็นยางยืดหยุ่นกันกระแทกได้ดี ซึ่งจะเน้นกันรอยและกันกระแทก เคสจะเป็นขอบยางรอบตัว และมีการเพิ่มขนาดยางบริเวณมุม เพื่อเน้นป้องกันมุมเวลาเคสหล่นกระแทกทำให้เพิ่มความปลอดภัยในการหล่นได้ดีครับ ตัวเคสจะมีการเน้นเว้าบริเวณด้านข้างทำให้เวลาถือไม่รู้สึกถึงความหนาที่เพิ่มขึ้นบริเวณมุม จับได้ถนัดมือครับ โดยเคสปกป้องรอบตัวทั้งด้านหลังและด้านข้าง มีการเปิดพอร์ตด้านล่างเพื่อเสียบสายชาร์จและรูหูฟัง และมีประกันเคสไม่เหลือง 6 เดือนครับผม ต้องบอกว่า StoneAge Series นี้ออกมาเพื่อเอาใจคนรักเคสใสมาก ๆ ที่อยากให้ใส สวยยาวนาน แล้วรับประกันว่าจะใสสวยงามตามระยะเวลาที่กำหนดอย่างแน่นอน 425degree แนะนำ StoneAge Non-Yellow เลยครับ มีทั้งแบบบาง ๆ สวย ๆ หรือแบบยาง TPU กันกระแทกครับ รีวิวนี้จัดทำโดยทีมงาน 425degree ทั้งเนื้อหาและวิดีโอถ่ายทำโดยเราครับ ถ้าใครถูกใจตัวสินค้า เชิญมาอุดหนุนเราได้ที่ www.425degree.com ครับ